สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆ สู่ท่านผู้ชมครับพบกันวันนี้รอบค่ำของวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันหวยออกครับลอตเตอรี่ออกไปแล้วนะครับใครถูกสองตัวล่าง สามตัวหน้าสามตัวหลังก็ คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับจะได้แสดงความยินดีด้วย ในขณะที่วันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้องชาวนาที่เข้าร่วมโครงการนาข้าวอินทรีย์ที่รอเงิน อุดหนุนมานาน ผู้เข้าร่วมโครงการปีแรกไร่ละ สองพัน ผู้เข้าร่วมโครงการ ปีสองไร่ละ สามพัน ผู้เข้าร่วมโครงการเป็นปีที่สามไร่ละ สี่พัน นั้นนะครับวันนี้หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ธกสมีการโอนเงินอุดหนุนให้ชาวนานะครับ เป็นชาวนาที่ทำนาที่เข้าร่วมโครงการปีหนึ่งปีสองปีสามที่ทำนาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ก็ตามที่เราให้ข่าวไปแล้วเมื่อวานนี้ว่า กรมการข้าวเขาส่งเช็คไปให้ธนาคารธกสแล้วเมื่อวานนี้เพื่อดำเนินการโอน หากธกสโอนได้ไปก็จะอาจจะเข้าวันที่หนึ่งเมื่อเมื่อวานนี้เราให้ข่าวว่าแบบนี้ หากวันที่หนึ่งยังไม่สามารถโอนได้ทันอาจจะเป็นวันที่สี่ที่ห้า ก็พอดีวันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมก็มีพี่น้องทางบ้านคอมเมนต์มาบอก หลายคนแล้วนะครับว่าเงินเข้าบัญชีแล้วนะครับ ก็ แสดงว่าวันที่หนึ่งธกสโอนแล้วนะครับแล้วก็เงินกำลังทยอยเข้าบัญชีชาวนาที่เข้าร่วมโครงการไม่ว่าจะเป็นปีหนึ่งที่ท่านยังไม่ได้ที่ทำนาในปีหกสองนะครับนายข้าวอินทรีย์ใครเข้าร่วมโครงการในปีหกสองเป็นปีที่สองก็จะได้ไร่ละ สามพัน นะใครที่ยังไม่ได้เขาก็โอนใครที่เข้าร่วมโครงการในปีหกสองเป็นปีที่สามไร่ละ สี่พัน ก็ คิดว่าตอนนี้เงินกำลังทยอยโอนโอนเข้าบัญชีชาวนานะครับ ใครที่ได้แล้วนะครับก็คอมเมนต์มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังด้วยนะครับจะได้แสดงความยินดีด้วยว่าท่านเป็น ทีหนึ่งทีสองหรือทีสามได้ไร่ละกี่บาททำนากี่ไร่ได้กี่หมื่นกี่พันก็คอมเมนต์มาช่วยเล่าให้กับเพื่อนๆฟังด้วยจะได้แสดงความยินดีด้วยและบอกจังหวัดมาด้วยนะครับว่าท่านอยู่จังหวัดไหนครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่รับเงินโอนแล้วนะครับ ก็หลังจากที่รอมานานนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับผู้ทำนาเข้าร่วมอินทรีย์ ทีสองทีสามในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั้นรอนะครับไม่ได้วันนี้นะครับเป็น จะมีการของบประมาณไปยังคณะรัฐมนตรีภายในเดือนตุลานี้แหละครับหรือพฤศจิกาทำนองนี้เมื่อได้รับงบประมาณแล้วทางกรมการข้าวก็จะได้ดำเนินการโอน ทำเรื่องไปให้ธกสโอนต่อไปนะแต่วันนี้ทีหนึ่งทีสองทีสามของปีสองห้าหกสองนะครับ ครับยินดีด้วยกับคนที่ได้แล้วใครที่ เข้าบัญชีแล้วคอมเมนต์มาให้แสดงความยินดีด้วยนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นได้รู้จักว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับทีหนึ่งหรือทีสองทีสามได้กี่บาทก็ หลังจากที่รอมานานก็อยากจะแสดงความยินดีด้วยนะครับเอาคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ